7 เม็ดแรกตัวละครม่วงมาเฮีย ม่วงมาแล้วอะ ตื้อตื้อตื้อ 47 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยการันตีแน่นอนเชื่อกู
ม่วง
การันตีสีขาว
การันตี
ไม่ได้ว่ะพี่เพลง
เปิด
ไป
พี่ใช้ไม่ได้ว่ะ
เลยเปิดสิบไปเลยเปิดสิบไป
ธรรมดา ธรรมดาถ้าสูตรธรรมดาก็ไอ้เหี้ย ไป
Let's go
ได้แล้ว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 ท้องแล้วเนี่ย
เฮ้ยทองแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
กูเห็นมึงกระตุกกูรู้แล้ว
เอ้ย
น่าจะได้นะมันกระตุกอะหรือไม่มึงก็ได้ฉีฉีอะ
ปูเยี่ยโอเค
ไอ้เหี้ยโทรมาว่ะ
พี่
โทรมาแล้ว
กระตุกไอ้นี่กระตุกไอ้นี่ป่ะ
เออ
เฮ้ย
ดี
what the fuck
ดีมุ <laughs>
what the fuck เรียบร้อย
กระตุกป่ะพี่
ไอ้เหี้ย
กระตุกจิตกระชากไหมแม่งอะ
เฮ้ยหลุดเลส
ดี
เนี่ยเห็นไหม
ต่อไป
ตัวที่อยากได้สุดๆเลย
เฮ้ยเปิดเลยเปิดเลย เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
มึงกัดฟันพูดจังวะ
การันตีการันตีแล้วการันตี
เออเนี่ยมึงได้แล้วมึง80อะ
เปิดไหม
โอ้ยเนาะ
หมดตัว
เปิดไปเลย
คิดไปคิดไป
skip ไอ้เหี้ย skip ไป ไม่ต้องหวังเหี้ยเลย
มาทำไมเนี่ย48โอ้ เปลี่ยน location เปลี่ยน location นี้
เนี่ย
42อะนับอันนี้
ไม่โทรมาดื่มเลยนะ
เย้ อาสักทองใช่ไหมพี่ทองใช่ไหม
ไม่ท้องอะ
โอ้โห
ท้องไอ้เหี้ย
ทองม่วงดิเยี่ยมโทมะ C1 เอ๊ะ
เอ้ย
41
เดี๋ยว มึงจะโผล่มาทุกครั้งเลยเหรอใน คนนั้น มีคนเคยมาบอกเลย
ง่วงไป
อะไรวะสายุอะสายุ
เดี๋ยวนะ
ไอ้
ปฏิเลย
The fuck
อะไรหลังเนี่ย
เอาไป
เอ้ยการันตี
ง่วง
ม่วงอีกแล้ว
ม่วงเดี๋ยวหน้า
อายุ อายุC1เรียนได้
ริวมึงพูดสายุหน่อยก็ได้นะ มึงพูดสายุหน่อย ของ คุ้มแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไปต่อไหมเอาต่อไหม
เปิดไปเปิด เปิดไม่ให้หมดเปิดไป
แต่
เปิดแม่งให้หมดเถอะ
ใช่ไหมเปิดมันก็หมดเลย เอ้ย
เดี๋ยวหน้า
ว่า เดี๋ยวมึงเงียบสัก5 นาทีดิมึงเงียบสัก5 นาที